ดูไม่กลัวอะไรเลยสักอย่างหนึ่งนะครับ นี่ wait a moment รอแป๊บหนึ่งก่อน เดี๋ยวอ๋องจะให้
Okay.
เดี๋ยวอ๋องจะให้เวลา เก้าสิบเก้า วินาทีนะครับเดี๋ยวทวนเกมกันก่อนเกมแรกเนี่ยคือตักจีแบบนี้ Squid Game
구십구 초 를 드 릴 건 데 첫 번째 는 딱 지 세 개.
นะครับ ตักจีเนี่ยจะวางเปิดอยู่นะครับ สาม อัน
지금 보시는 것처 럼
นะครับคุณอูซอกจะต้องเอาแผ่นตักจีเนี่ยตี
갖고 계신 딱지 를
ให้แผ่นเนี่ยพลิก สาม อันให้ได้
쳐가지 고 넘겨주시면 되 고 세 개를 다
อ่า ทำทีละอันทีละอันไปจะใช้เวลามากน้อยแค่ไหนขึ้นอยู่กับคุณอูซอกแต่ว่าต้องใช้เวลาภายใน
수수
เก้าสิบเก้า วินาที
구십구 초 안에 모든 게임 을 다 완료를 하셔야 돼요.
수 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 화 이팅!
ต่อไปนะครับ โดดบอลครับ ห้าครั้ง
So easy.
다섯 번
ห้าครั้ง จะหัวหรืออกก็ได้
Yeah.
네, 머 리 또는 가슴 상관없 습니 다.
โอเค นะครับ และสุดท้าย
그리 고
ตั้งขวดน้ำโยนลงไปแล้วก็ตั้งที่พื้นนะครับ
네, 세우는 거 바닥에다 가
Okay.
ทั้งหมดนี้เก้าสิบเก้าวินาที
네, 구십구 초 안 에 성 공 부탁드립니다.
พร้อมนะครับ
준비되셨나요?
수수
โอเค พูดมาขนาดนี้
그러 면
สู้สู้
화이팅 하시고
เก้าสิบเก้า วินาที
구십구 초
พร้อมแล้ว
준 비
นับพร้อมกันครับ สาม สอ
이
ง
일
หนึ่ง เริ่ม
시작!
เออ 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 โยนไปแล้วสามอัน ยังไม่ได้เลยครับ
세 개를 했 는데 아직 하나도 넘어지지 않았 어요.
เอ อ เร็วคุณอูซอก
조금 빨리, 시간 이
ไหนคุณบอกว่ามัน easy ไง
너무 easy하다고 하셨으니까.
คุณอูซอกมัน very easy นะ
우 석 씨, very easy인데 그쵸?
เร็วคุณ เก้าสิบเก้า วิเร็ว
지금 칠십오 초 남았습니다.
เอ
어, 예.
อเร็วคุณอูซอก
예.
สู้เขาคุณอูซอก
조금만 힘내주 세요.
สู้สู้อ่าคุณอูซอกสู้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 เอาอีกครับ เอาอีก
한 번 더.
อ่าไหวไหมครับ
괜 찮으 세요?
ไหวไหมครับ
괜 찮으세요? 공, 세 피
เหลือเวลาสี่สิบวินาที
사십일 초 남았습니다.
หนึ่ง สอง เอาใหม่ เอาใหม่เริ่ม
발은 안 돼요. 발은 안 돼요. 머리 또는 가슴.
เริ่มใหม่เริ่มใหม่
다 시 처음부터
หัวหรืออกเท่านั้นหัวหรืออก
머 리 또는 가 슴.
เหลือ ยี่สิบห้า วิสุดท้าย
이십오 초 남 았어요.
ยี่สิบห้า วิ
이십오 초. ก็คือมันโดนพื้นได้ไหมครับ แล้วก็ 안 돼요, 안 돼요, 안 돼 요.
ไม่ได้เลยครับห้าทีครับ
다섯 번 연속으로.
one go one two อ่าคุณ
어? 어, 어떡해 요.
คุณ เตะไปไหนคุณ
공을
เริ่ม
빨리.
เออโอเค หมดเวลา
Time over 끝입니다.
คุณอูซอ
석 씨
คุณดูเล่นเกมเหมือนตามใจตัวเองเหมือนกันเนาะ
너무 즐기셨어요, 그쵸, 게임을?
열심히 했는데요.
ผมก็ตั้งใจทำเต็มที่นะ
ตั้งใจทำเต็มที่ เหมือนคุณตั้งใจจะเล่นกับคนดูมากกว่านะครับ
아 니 죠. 머리 트래핑은 구십구 초가 아니고 구 년을 줘도 못해요.
คือผมว่ารอบอลน่ะไม่ใช่ เก้าสิบเก้า วิให้ เก้า ปีผมว่าผม
ให้เก้าปีก็ทำไม่ได้
구 년이나 줘도 못한다고요?
ดังนั้นทำไม่สำเร็จจ้า
네, 실패입니다.
เก้าสิบเก้า วิผ่านไปทำไปได้แค่หนึ่งเกมเท่านั้นเองนะครับ
구십 구 초 한 게임만 성공하셨습니다.
โอเค One more time. Yeah. โอเค ให้เวลาอีก เก้า ปี
구 년 시 간 네, 드려도 네.
ก็ทำไม่ได้นะครับ โอเค เอา ล่ะ
Yes, yes.
เดี๋ยวเรามาถึงเวลาของบทลงโท
그 러 면 벌칙 수행하셔야 죠.
ษ
그렇죠? 벌칙을 받을 시간이 됐습니다.
คุณทำไม่ได้ตามเวลาที่กำหนดนะครับ ดังนั้นคุณจะต้องถูกลงโทษอย่างสาสม
드린 시간 안에 성공을 하지 못하셨기 때문에 네, 해주 셔야 돼요, 벌칙을.
คุณ อันนี้คุณทำท่าหรือคุณพร้อมหรือคุณอะไร
준비되신 거예요? 뭐예요?방 금,
뭘 요?
방금 이렇게 하신 건 준비되셨다는 뜻인가요?
아니요. 프로듀스 엑스 백일에서 했던 거.
아, 아, น่าจะคุ้นเคยกับ Produce X
ครับ ไหนทำทำอีกทีได้ไหม
หนึ่ง 다시 한 번 보여주세 요.
อีกทีได้ไหม
혹시 팬분들도 있는 것 같아서.
หนึ่งสองอ่าอ่าอ่าดูไม่หวาดกลัวกับบทลงโทษใดๆทั้งสิ้นครับ
우리의 벌칙이 무섭지가 않으신가 봐요.
อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง
아직 다 착용해 주지 마시고
บทลงโทษของคุณเนี้ยคุณจะได้ทำ mission หนึ่งอย่างก็คือการเต้น แต่จะให้เต้นธรรมดามันก็ไม่สมกับความเป็นคุณคิมอูซอกนะครับ
미션 이 챌 렌 지 를 하 나를 하 셔야 되는데 그냥 하면은 재미없잖아요. 그래서
คุณคิมอูซอกจะต้องเลือกของสามอย่าง มีอะไรบ้างเซตแรกเนี่ยเป็นเซต
소 품 을 선택 하셔야 되는 데
เจ้าหญิง
이거는 공주 세트예요. 이걸 하나 선 택하시면 다 착용을 해주셔야 돼요.
อ่า
세 트라서.
No no boxing นะ
네.
is a princess.
이건 공주라서 복싱이 아니기 때 문에
Yes. เซตเจ้าหญิง
아, 그런 줄 알았네. 아.
แต่คือเขาชอบใส่อันเนี้ยแต่คือ
อ่า เป็นเซตเจ้าหญิงนะครับ อันนี้เนี่ย
공 주 세 트
เป็นกระต่ายน่ารักกุ๊กกิ๊ก
토, 토끼 준비되어 있 고
อันนี้เป็นดอกไม้น่ารักสดใส
꽃이에요. 머리 띠 준비되어 있고
อ่า ส่วนอันนี้เนี่ยเป็นแว่นแล้วก็มี
안경 준비 되어 있고
กิฟโบให้ติด
핀 도 준비 되어 있습니다.
แล้วก็มีสติกเกอร์แบบนี้ให้ติดด้วย
그리 고 얼굴에 붙 일 수 있 는 스티 커 준비되어 있습니 다.
ตามหน้าตามตา แล้วก็อีกอันหนึ่งคือเขาใส่อยู่แล้ว
그리고 지 금 착용하고 계 신 모자까지.
นะครับ อยากให้เลือกอันไหนดีครับสามอันอันไหนดี
어떤 걸 선택해 볼까 요, 팬분들?
เจ้าหญิงไหม
공 주요?
Yeah.
เจ้าหญิงเนาะ
공주?
เนาะ
그쵸?
คุณ
팬분들 이
자,
นีอาเขาเลือกเจ้าหญิงคุณโอเคไหม
니아 분들이 공주를 선택했어요.
아, 원하시는 걸 소리 질러 주세요. 아시겠죠?
โอเค เดี๋ยวผมจะพูดทีละอัน ส่งเสียงกรี๊ด
อ่า
공주가 좋다 소리 질러!
ใครชอบเจ้าหญิง
토끼가 좋다 소리 질러!
กระต่
โอเค เจ้าหญิงนำนะเมื่อกี้นะ
공주가 좀 셌어요, 지금.
เจ้าหญิงดังกว่า
소리 질러!
ต่อไป
โอเค
얘도 소리 질러!
และหมวกกระต่าย
얘도 소리 질러!
แว่น
โอเค
Oh my god.
สรุปแล้วนะครับ
지금
เขาให้คุณใส่หูกระต่าย ดอกไม้และเจ้าหญิงครับ
들어보 니까 지금 공주와 토끼와 이 꽃 머리띠가 가장 함성 소리가 컸거든요.
ได้ไหมใส่ได้ไหมเอ่ย
가능하 실까요?
Yes yes
네, 맞아요.
yeah I will help you นะ
이제 도와드릴게요. 이렇게.
Okay cute.
네, 아주 귀여워요.
슈퍼맨.
No no Superman สิ
슈퍼맨 아니에요. 슈퍼맨 아니에요.
you ต้องใส่ถุงมือด้วยครับ
이게 세 트여 가지 고 다 착 용해 주세 요.
I'm the king.
ใส่ถุงมือด้วย
네, 장갑도 착용해 주시고.
Oh my god, glove.
เดี๋ยวช่วยดีกว่า ขออนุญาตช่วยนะครับทุกคน โอเคไหม
네, 장갑도 착용해 주시고 이것도 아까 함성 소리가 큰 것 중에 이게 있었거든요.
ใส่กระต่ายก่อนอ่าโอเค ใส่หน่อย ใส่หน่อย โอเค Please wait wait a moment wait a moment
완성을 하려면
ขออนุญาตใส่มงกุฎนะครับ
왕관을 또 씌워드려야 돼가지고.
ปรบมือ
박수 부탁드립니 다.
แต่งตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่คือเจ้าหญิงกระต่ายน้อยและดอกทานตะวัน
토끼와 해바라기 꽃 공주님이십니다.
คุณจะต้องเต้นนะครับ
Yeah.
챌린지를 또 추셔야 되는데
เต้นในเพลงคาวาอิคูเตโกเม
かわいくて고메.
귀 미 첼 을 하셔야 되거든요.
พอคุณคุณไหมคุณคุณไหม
해본 적 있으시죠? 귀미첼.
어, 뭐 인터넷으로 봤습니다.
เคยเห็นอยู่ค่ะ challenge นี้
โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างหน่อยละกันว่าเขาต้องเต้นแบบไหนอ่ะตัวอย่างมาจ้า
잘 모 르시는 것 같아 서 한 번 보 여드릴게요. 어떻게 추 시 는 건 지.
오 케이 오 케이 let's go.
มา
누가 보여주는데?
ตัวอย่างมาเลย
ใครจะโชว์อะคะทีมงาน
เขาต้องโชว์สิ
에?
기억나 시 는 게 혹시 있으실 까요?
you you เป็นคนโชว์
네. 춤.
อยู่เต้นได้ไหมเพลงนี้
바로 노래 틀어드리면 추실 수 있으세요?
네.
เพลงมาก็คือเต้นได้เลย
อ๋อ อย่างนั้นตัวอย่างมาพร้อมกับเพลงไปเลย แล้วก็เต้นไปด้วยกันเลยดีไหมครับ
그러면 바로 아예 연습 없이 바로 가는 걸까요? ไม่ต้องซ้อม
โอเค ไม่ต้องซ้อมเอาเลย ถ้าเกิดพร้อมแล้วเพลง
준비되셨으면 노 래 큐!
มา อ่า เอาอีกไหมครับ เอาอีกไหมครับ
잘 못 보신 팬 분들이 많으시대요.
คุณนีอาเขาขออีกรอบหนึ่งได้ไหมอ่ะ
네, 한 번만 더 주 시면 될 것 같 다고.
거 짓 말 쟁 이 들.
ทุกคนโกหกแน่เลยอ่ะ
เอาอีกไหมครับ
오케이, 오케이.
เอาอีก
한 번 더 보 고 싶 대 요.
오케 이, 오 케 이.
งั้นอีกรอบนะคะ
오케이, 오 케이. Let's go.
มา ปรบมือถึงจะเป็น challenge ลงโทษนะครับ แต่ว่าทำไปได้น่ารักมากๆ น่ารักไหม
너무너무 귀여운 벌칙이었 습니다.
คาวาอีนะครับ ถามคุณอูซอกครับ รู้สึกไงบ้างครับ กับการลงโทษเมื่อกี้ไปครับ
이렇게 벌칙 수행을 해주셨는데 기분이 어떠신지.
정말 지옥 같은 시간이었습니다.
รู้สึกทรมานมากเลยค่ะ
ทรมานนิดเดียวนะครับ เอาล่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูโชว์ต่อไปของคุณอูซอกกันนะครับ ได้ยินว่าโชว์ต่อไปเนี่ยเตรียมมาเป็นพิเศษเพื่อวันนี้เลยใช่ไหมครับ
이제 우리가 다음 무 대 를 볼 시 간 인 데 คือผมผมว่าเดี๋ยวผมขอออกก่อนเนาะเพื่อเวทีต่อไป
어, 이 거 벗 고 얘 기 하 세요.
อุ้ยแต่มันน่ารักดีนะ ถ้าเกิดใส่ไว้อ่ะ
너무 너무 귀여웠었 어가지고 다음 무대에 어떤 곡들인지 특별히 준비해 주셨다고 해요. 그렇죠?
โอเคผ้าคลุมด้วยผ้าคลุม โอเค โอเค
Thank you.
โอเค อ่ะ พูดถึงโชว์ต่อไปหน่อย โชว์ต่อไปเป็นอะไรครับ
어떤
네.